สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับตั้งเว่อนะคะ วันนี้ตั้งก็จะมากิน นี่เลยทุกคนน้ำพริกแล้วก็ มะม่วงนะคะ อันนี้ก็คือตั้งปอกเองแล้วก็ทำน้ำจิ้มเองนะคะ ก็คืออยู่คนเดียวมันเหงามากทุกคน ตอนนี้ตั้งมาอยู่หอนะคะ แล้วก็ อยู่คนเดียว อืม แต่ว่า ฉันทำอันนี้มันเค็มเกินไปทุกคน เพราะฉันใส่น้ำปลาเยอะเหรอ โอ้นะเมื่อไรเธอจะลงมาหาฉัน ฉันอยู่คนเดียวฉันเหงามากเมื่อวานฉันก็ไม่กล้านอนคนเดียว ฉันกลัวทุกคน หรือว่าแบบ มันเป็นแค่แบบช่วงแรกแบบที่ฉันไม่ค่อยชินอะอืม แต่ก็ไม่เป็นไรฉันก็ แข็งแกร่ง <laughs> เออทุกคนวันนี้ฉันก็จะมาเล่าว่าแบบเมื่อกี้อะ ฉันอะ จะไป ทำไมฉันต้องพูดเป็นคำด้วย <laughs> เมื่อกี้ฉันจะไปที่แบบไปโรงพยาบาลใช่ไหมแล้วก็ที่อะไรเขาเรียกว่าสวนดอกเหรอเขาเรียกว่าคณะแพทย์เออเขาให้ไปที่คณะแพทยศาสตร์อะที่จะไปถอนฟันคุดอะ แล้วคนเยอะมากแล้วฉันก็ไปคนเดียวฉันต่อรถไปยี่สิบใช่ไหมแล้วก็ฉันอะนั่งเออนั่งแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาโทรศัพท์แบบไว้ตรงนี้แล้วพอพอฉันลุกอะฉันลืมโทรศัพท์อะแล้วก็มันก็ตกแต่ฉันก็ไม่รู้ว่ามันตกตรงไหนแล้วฉันก็วิ่ง <laughs> ฉันวิ่งไป <coughs> เอาไหมทุกคน ก็คือตั้งอะเอาโทรศัพท์ไว้ในที่ตักใช่ไหมพอลุกขึ้นลุกขึ้นปุ๊บแล้วมันก็ตกอะแล้วฉันก็แบบไม่ได้ทันสังเกตอะคือตั้งอะเป็นคนที่ไม่รอบคอบมากทุกคนแล้วก็ ตั้งก็นึกว่ามันตกมันตกในรถเอ่อในรถแดงนะที่จริงแบบคนเยอะมากนะแถวนั้นอะแล้วฉันก็แบบวิ่งฉันวิ่งตามรถแดงอะทุกคนแล้วก็อะไรนะ ฉันคิดว่าฉันก็แอบดูแบบนี้นะฉันว่ามันน่าจะไม่ตกในรถแดงหรือเปล่าหรือว่ามันตกที่ถนนพอฉันไปหาที่ถนนก็ไม่เจอเหมือนกันทุกคนฉันกลัวแบบเออแล้วตอนนั้นรถก็คือผ่านมาเยอะมากฉันกลัวมันทับโทรศัพท์ฉันอะ ตอนนั้นอะเออใจฉันคิดว่าเออมันตกในรถแดงแน่นอนเลยฉันก็วิ่งวิ่งไปหาป้าที่เขาขายหวยอยู่คนหนึ่งที่หน้าเออหน้าโรงพยาบาลอะแล้วฉันก็ฉันทำตัวน่าสงสารมากทุกคนฉันก็แบบบอกป้าคะโทรศัพท์เมื่อกี้โทรศัพท์หนูตกหายหนูขอแบบ feel แบบฉันจะยืมโทรศัพท์เขาอะเออ ฉันก็บอกเขาว่า โทรศัพท์หนูตกหายค่ะ เออฉันก็หาฉันก็หาไม่เจอฉันเสียใจฉันจะร้องไห้แล้วทุกคนแต่ว่าฉันฉันอะอยากร้องไห้มากแต่ว่าแบบฉันคิดว่าแบบ เออฉันต้องสู้นะเว้ยเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะแบบร้องไห้ฉันก็น่าจะแบบถ้าฉันร้องไห้ฉันก็แบบฉันพูดเหี้ยอะไรนะ <laughs> โอเคถ้าฉันร้องไห้อะฉันคงแบบไม่ได้โทรศัพท์กลับมาฉันก็พยายามไม่ไม่ร้องแล้วก็จะสื่อสารกับคนนั้นให้แบบเออช่วยฉันหาโทรศัพท์ <coughs> แล้ว แล้วอะไรนะ เออ ฉันก็หาใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าน่าเอ็นเอออีหนูนี่น่าเอ็นดูแต่แต่ ฉันเขินอะเออเขาบอกว่าแบบฉันน่ะน่าสงสารเนาะเพราะว่าฉันอะ เออมาคนเดียวด้วยแหละทุกคนแล้วฉันก็ไปชุดนี้นะแล้วก็กางเกงขาสั้นเมื่อกี้อะเออ แล้วก็เขาก็บอกว่า อืมจำเขาก็โทรหา ใครคนหนึ่งไม่รู้อะเขาบอกว่าแบบ เออหนูเมื่อกี้คือมีน้องคนหนึ่งทำโทรศัพท์ตกในรถแดงอ่ะเขาถามฉันว่าจำเบอร์จำป้ายทะเบียนจำเลขอะไรได้ไหมฉันก็ไม่จำเลยจำไม่ได้เลยทุกคน แล้วเขาก็ว่าต้องไปแจ้งความไหมอ่ะอืม ฉันตกใจมากนะเออทำไมเออมันต้องแจ้งความด้วยเหรอฉันก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็จู่ๆเขาก็บอกว่า แล้วในรถอะมีใครอยู่บ้างฉันก็บอกว่า มันมีแค่ป้าคนหนึ่งอะป้าแก่ๆอะเออมันก็เลยแบบ ฉันคิดว่าถ้าโทรไปเขาน่าจะไม่ได้ยินอะแล้วก็รถมันก็วิ่งด้วยเนาะแล้วก็ ป้าเขาก็ให้ฉันอะเอาเออเอาเบอร์ของฉัน ใส่ในเออกดเบอร์ของฉันแล้วก็โทรไปจะบอกว่าโทรศัพท์ตั้งอะคือแบตมันเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ทุกคนแล้วตั้งก็ปิดเสียงไว้นะ เวรกรรมมากแล้วพอ อะไรนะพอเขาแบบ เออพอตั้งโทรเนาะโทรมันติดนะทุกคนแล้วก็ตื้อตื้อประมาณนานอยู่นะตื้อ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 แล้วก็มีเออคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งสวัสดีค่ะอันนี้โทรศัพท์ตกที่หน้าโรงพยาบาลเอ๊ะ ตกที่หน้าโรงพยาบาลแล้วพอฉันแบบเขาบอกว่าแถวๆนี้แหละค่ะพอฉันแบบเออแบบชะเง้อมองหาแบบนี้เขาก็อยู่ตรงนั้นเองทุกคนเขาก็ถือโทรศัพท์ฉันอะสีม่วงอะเอออยู่ตรงนั้นอะแล้วฉันก็ เอ้า มันตกตรงนี้เองเหรอก็วิ่งไปเอาแล้วก็ขอบคุณค่ะ เพราะว่า เขาบอกว่ามันตกตรงฟุตบาทตรงนี้ฉันก็อ๋อทำไมฉันไม่รอบคอบฉันไม่ไปหาดีๆวะ อืมแล้วก็ฉันก็กลับมาหาป้าคนนั้นป้าคนนั้นก็บอกโอ้ดีแล้วมันไม่เป็นมันไม่เป็นอะไรใช่ไหมแบบเนี้ยอืมฉันดีใจมากทุกคนแล้วฉันก็ขอบคุณป้าเขาสวยๆแล้วก็ อืม นั่นแหละแล้วฉันก็ ฉันก็เอ่อ เข้าไปที่โรงพยาบาลต่อ คือทุกคนคนเยอะมากหลักอืม ถึงพันเลยก็ไม่รู้ไม่เต็มเลยอ่ะก็ไม่รู้ว่าแบบจะต้องไปตรงไหนก่อนฉันก็ไปถามยามใช่ไหมยามก็บอกว่าฉันเอ่อเอาจดหมายให้เขาอะจดหมายที่เป็นอ่า อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ แล้วก็ถามเขาใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าเออหนูหนูลองไปเนี่ย ไปข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ไปที่ห้องเบอร์สิบเก้านะคะหนูไปสอบถามเขาแล้วฉันพอฉันเข้าไปคือแบบตรงนั้นนะฉันก็ตกใจมากนะทำไมมีแบบคนต่อแถวเยอะมากเพราะว่าเขาต่อแถวลงทะเบียนกันนะทุกคนแล้วก็ตั้งอ่ะก็เดินเดินเดินเข้าไปที่อืม เคาน์เตอร์ของเอ่อพนักงานห้องสิบเก้านะคะก็ถามเขาเขาบอกว่า ต้องไปต่อแถวที่ลงทะเบียนอะเออแล้วก็ทาเออแล้วก็แถวมันอะประมาณสี่หรือว่าห้าแถวแล้วก็แถวแบบยาวมากทุกคน ฉันก็แล้วตอนนั้นแบบตั้งก็ไม่มีโทรศัพท์เออตั้งก็ไม่มีแบตโทรศัพท์แล้วเนาะตั้งคิดว่าแบบ เออกูกลับดีไหมวะเออแล้วฉันก็กลับจริงๆด้วยเพราะว่าฉันอะ ไม่ค่อยรู้อะไรเนาะถ้าต่อแถวตั้งนานแล้วฉันมาผิดอาคารก็คือจบจบกันฉันก็เลยกลับบ้านนะฉันก็วิ่งไปหารถแดงตอนฉันวิ่งอ่ะฉันก็เห็นเอ่อป้าคนที่ขายหวยเมื่อกี้เนาะที่เขาให้ฉันยืมโทรศัพท์อ่ะเออฉันก็บ๊ายบายเขาแบบนี้ฉันก็วิ่งวิ่งวิ่งกลับขึ้นรถแดงแล้วก็บอกว่า อ่าพี่คะไปหลังอาชีวะค่ะเขาบอกว่าได้ครับแล้วก็เขาก็ฉันบอกว่าเท่าไหร่คะเขาบอกสามสิบอืมไม่เป็นไรว่าฉันไปคนเดียวเนาะฉันก็ขึ้นรถฉันก็นั่งกลับมาคนเดียวแล้วก็ขึ้นมาบนห้องเสร็จฉันก็อยู่แบบนี้แหละทุกคนฉันก็หิวมากแล้วก็ตอนนี้ก็คือหุงข้าวแต่ว่าข้าวยังไม่สุกนะฉันอะหุงข้าวที่หม้อนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นหม้อแบบอะไรวะหม้ออัตโนมัติไม่ใช่หม้อหุงข้าวอะไรก็ไม่รู้อะไฟฟ้าแบบเนี้ยไม่ใช่ให้กดแค่รอบเดียวเขาให้กดตึ๊กตึ๊กตึ๊กไปมาก็ทำไม่ได้ฉันก็มากินอันนี้ก่อนนะทุกคนอันนี้ก็คือเรื่องเล่าเรื่องเล่าวันซวยๆของตั้งนะทุกคนก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็เป็นประสบการณ์นะตั้งคิดว่าแบบนี่แค่ช่วงเช้าใช่ไหมตั้งไปไปโรงพยาบาลยี่สิบบาทต่อรถกลับมาหอสามสิบห้าสิบแล้วอะไม่ค่อยคุ้มนะทุกคนเพราะว่าตั้งอะอยากขับรถเองละต้องศึกษาเส้นทางเนาะแล้วพ่อก็บอกว่าถ้าขับได้ก็คือขับเลยจะหารถมาให้แบบนี้เออคือแบบรถแดงคือแพงนะทุกคนโอเคตั้งจากต่อไปนะคะตั้งก็จะมากินอันนี้คือตั้งพูดแล้วก็ลืมกินเลยอุ๊เออจะบอกว่าตั้งอ่ะไม่ไม่กล้านอนคนเดียวใช่ไหมเมื่อวานตั้งก็ไปนอนหาน้าอืมตอนเช้าน้าก็มาส่งอืมอ่ะคำนี้นะคะฉันจะป้อนคนดูอ้ายนี่ทุกคนคนดูไม่กินหรอฉันกินก็ได้อืมฮ่าฟันจะติดมะม่วง <laughs> โอเคทุกคนวันนี้ตั้งก็แค่นี้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวถ้า อี พี หน้านะคะตั้งก็จะมารีวิวหอให้ดูนะคะตอนนี้ก็คือยังไม่ให้ดูนะคะปิดก่อนโอเคแค่นี้นะคะแล้วก็ถ้าแบบเออถ้าตั้งตั้งมีเวลานะคะไม่วันนี้ก็คืนนี้เออเดี๋ยวตั้งจะมารีวิวหอให้ดูนะคะแล้วก็เอ่อถ้ายังไงตั้งก็จะมาใน อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ตั้งด้วยนะคะบ๊ายบาย